สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคย สำหรับคลิปนี้เราก็จะมาพับเหรียญโปรยทานเป็นกระติบข้าว น่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ ลายนี้ทำจากริบบิ้นเพียงแค่สามเส้น ขนาดน่ารักกระทัดรัด ไม่ใหญ่และก็ไม่เล็กจนเกินไปนะคะ สามารถใส่เหรียญที่หลังได้ด้วยนะคะ ถ้าชอบลายนี้เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำแล้วก็ฝึกทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปกันเลย เริ่มขั้นตอนแรกให้เรามาเตรียมในส่วนของริบบิ้นก่อนเลยนะคะ ริบบิ้นที่ใช้วันนี้ก็จะเลือกใช้เป็นของตาลาคังเหมือนเดิม ตัวนี้ก็จะเป็นแบบริบบิ้นกากเพชรนะคะ เราจะเลือกใช้เป็นขนาดริบบิ้นเบอร์สอง จำนวนทั้งหมดสามเส้น แล้วก็จะตัดความยาวอยู่ที่เส้นละ เจ็ดสิบ เซนติเมตร เสร็จแล้วก็จะตัดปลายริบบิ้นนะคะให้เป็นปลายแหลมแบบนี้ทั้งสองด้านเลย เวลาที่เราสอดเราจะสอดได้ง่ายนะคะ ต่อมาเราจะมาเริ่มลงมือพับกันเลย เราจะคว่ำริบบิ้นนะคะ ด้านที่เป็นกากเพชรลงไปอยู่ด้านล่างแบบนี้ ด้านเส้นเรียบก็จะขึ้นมาอยู่ด้านบนแบบนี้นะคะ แล้วทีนี้เราก็จะนำริบบิ้นพับเหลื่อมกัน ประมาณนี้นะคะ ความยาวที่พับก็จะวัดจากปลายตรงนี้ถึงปลายตรงนี้ให้ได้เท่ากับหนึ่งนิ้วพอดี เสร็จแล้วใช้มือซ้ายของเรากดปลายเอาไว้ แล้วมือขวานะคะก็กดตรงกลางให้เป็นรอยพับ นี่นะคะ แบบนี้เลย แล้วทีนี้ให้เราพลิกกลับด้านริบบิ้นขึ้นมา เราจะเอาริบบิ้นเส้นยาวขึ้นมาไว้ด้านบนแบบนี้นะคะ แล้วทีนี้ก็จะนำริบบิ้นมาขึ้นฐาน แยกเอาเส้นที่หนึ่งออกมาตั้งไว้แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็จะเอาเส้นที่สองมาคล้องเข้าไป เส้นที่หนึ่ง เอาเส้นที่สามนะคะ จับมาแบบนี้แล้วก็สอดเข้าไปในรูที่หนึ่งตรงนี้ แล้วทีนี้นะคะ เราก็จะสอดขึ้นมาด้านบนนะคะ จับกลางออก ล้วงเอาเส้นที่สองเข้ามา แล้วทีนี้ก็ดันจัดริบบิ้นของเราให้กระชับเลย นี่นะคะ แบบนี้พอกระชับแล้วก็จะได้เป็นสามเหลี่ยมนะคะ นูนขึ้นแบบนี้เลย แล้วทีนี้เราก็จะมาแยกริบบิ้นให้เป็นหกเส้น เริ่มจากคู่ด้านล่าง พับขึ้นไปด้านบนแบบนี้นะคะ แล้วก็กดให้เป็นรอยพับไว้ ด้านบนเราก็พับลงมาด้านล่าง แล้วก็กดให้เป็นรอยพับนะคะ ด้านขวามือนะคะ เส้นนี้ก็จับริบบิ้นโค้งแบบนี้นะคะ แล้วก็สอดล็อกเข้าไปในรูตรงนี้นี่นะคะ เราก็ดึงให้กระชับเลย พอกระชับแล้วนะคะ เราก็กดทั้งสามด้านให้เป็นรอยพับอีกครั้งหนึ่ง ในขั้นตอนนี้ถ้าเราเป็นมือใหม่ที่เพิ่งหัดทำก็สามารถใช้เป็นเทปใสนะคะ เอามาแปะรอบด้านบนตรงนี้ไว้ได้ ทีนี้เราก็จะหยิบเอาริบบิ้นนะคะ เส้นไหนก่อนก็ได้ขึ้นมาหนึ่งเส้น แล้วก็ข้างหลังนะคะจะคีบเอาไว้แบบนี้ เส้นนี้ก็จับแบบนี้เลย เอาเส้นที่สองนะคะ ขึ้นมาทับเส้นที่หนึ่ง เอาเส้นที่สามทับเส้นที่สอง ทับกันแบบนี้นะคะ ทั้งหมดสามเส้น แล้วทีนี้ก็จะวางเส้นแรกจะเป็นเส้นนี้นะคะ ข้างในสุดเลย วางลงแล้วก็เอาเส้นที่สี่ขึ้นมาแทน เสร็จแล้วก็วางเส้นที่สองนะคะ ในสุด วางลงแล้วก็เอาเส้นที่ห้าขึ้นมาแทน เสร็จแล้วก็วางเส้นที่สามในสุดเหมือนเดิม วางลงนะคะ แล้วก็เอาเส้นที่หก ขึ้นมาแทน นี่นะคะ ตรงนี้ก็จะมีสามเส้นเหมือนตอนที่เราเริ่มเลย ส่วนด้านหลังก็จะได้แบบนี้นะคะ จะไม่มีริบบิ้นที่ต้องหยิบขึ้นแล้ว ทีนี้นะคะเราจะมาสอดล็อกริบบิ้น ก็จะเริ่มจากเส้นแรกเหมือนเดิมนะคะ นี่ข้างในสุดเลย วางลงแล้วก็เอาเส้นที่สองเส้นนี้นะคะ ดึงถอยมาข้างหลังแบบนี้ แล้วก็สอดเข้าไปในรูที่หนึ่ง ข้างกันกับเส้นแรกที่เราวางลงเลยนะคะ ก็จะได้แบบนี้ ทีนี้ก็จะเอาเส้นที่สามเส้นนี้นะคะ สอดเข้าไปในรูที่หนึ่งแล้วเบี่ยงออกมารูที่สอง แบบนี้นะคะ แล้วก็ดึง แล้วก็ดันจัดนะคะ ไม่ต้องกระชับนะคะ นี่ประมาณนี้ แล้วทีนี้ก็พลิกกลับด้านขึ้นมาเลย ด้านนี้เราจะมาทำการสานนะคะ สานเหมือนกับตัวสับปะรดเลย ถ้าใครที่ทำสับปะรดเป็นอยู่แล้วลายนี้ก็ทำได้แน่นอนนะคะ เราก็จะเอาเส้นไหนก่อนก็ได้ จับโค้ง แล้วก็จะข้ามหนึ่งเส้น นี่นะคะ มาสอดรูที่สองตรงนี้ นี่นะคะ แบบนี้เลย แล้วก็ดึง แล้วก็เอาเส้นที่สองนะคะ จับโค้ง แล้วก็ข้ามหนึ่งเส้น สอดรูที่สองแบบนี้นะคะ นี่ แบบนี้นะคะ แล้วก็หมุน นี่นะคะ เส้นที่สามต่อมานะคะ ก็จับโค้งข้ามหนึ่งเส้น สอดรูที่สองตรงนี้นะคะ นี่แบบนี้ แล้วก็ดึง ตรงนี้ก็จับขึ้นมานะคะ จะได้สอดง่าย อันนี้ก็ จับโค้งนะคะ เหมือนเดิม ข้ามหนึ่งเส้น แล้วก็สอด รูด้านหน้านะคะ แบบนี้เลย ทำให้ครบทั้งหกเส้นในขั้นตอนนี้นะคะ เราต้องทำเรียงเส้นนะคะ อย่าข้ามเส้นกันนะ ครบหกเส้นแล้วนะคะ เราก็ไล่ดึงจัดให้กระชับเลย ในขั้นตอนนี้นะคะ เราจะใส่เหรียญเข้าไป แบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงให้กระชับเลย ค่อยๆดึงนะคะ อย่าดึงแน่นทีเดียวนะ เดี๋ยวริบบิ้นของเราจะยับยุยี่ แล้วก็ค่อยๆดึงแบบนี้วนไป นี่นะคะ กระชับแบบนี้ เราก็จะพลิกกลับด้านขึ้นมา ด้านนี้นะคะ เราจะทำการพาดข้ามริบบิ้นสองเส้น จะเริ่มจากเส้นไหนก่อนก็ได้นะคะ นับไป หนึ่ง สอง แล้วก็วางลง แล้วก็จะวนจากทางด้านซ้าย นับไป หนึ่ง สอง แล้วก็วางลง อันนี้ก็ข้ามมา สองเส้น อันนี้ก็ข้ามสองเส้นนะคะ นี่ เราจะเหลือแค่สองเส้นสุดท้าย ทีนี้เราจะเอาเส้นแรก จับโค้ง แล้วก็สอดเข้าไปในที่หนึ่งตรงนี้ แล้วทีนี้ก็ดึงนะคะ ดึงให้กระชับเลย เอาเส้นที่สองเส้นนี้ จับโค้ง แล้วก็สอดรูที่หนึ่ง เบี่ยงออกมารูที่สอง แบบนี้นะคะ แล้วก็ดึง ก็จะได้ลักษณะนี้ ทีนี้นะคะ เราก็จับตะแคงข้างมาแบบนี้ แล้วก็จะเอาริบบิ้นเส้นไหนก่อนก็ได้นะคะ สอด ไปตามแนวเส้น แบบนี้เลย แล้วก็ดึง เอาเส้นที่สอง นี่นะคะ สอดไปตามแนวเส้นเหมือนกัน ในขั้นตอนนี้เราจะทำให้ครบทั้งหกเส้นเลย พอครบแล้วนะคะ เราก็ ดึงจัดริบบิ้นของเราให้กระชับอีกครั้งหนึ่งนะคะ เราก็ดึงวนแบบนี้เลย พอกระชับดีแล้วนะคะ แบบนี้เราก็จะสอดข้ามริบบิ้นนะคะ สองเส้น ก็จะเอาเส้นไหนก่อนก็ได้นะคะ จับโค้งแล้วก็สอด นี่นะคะ หนึ่ง สอง หรือว่าจะสังเกตง่ายๆก็คือสอดไปตามแนวเส้นเดิมของเขานะคะ แล้วก็สอดแบบนี้เหมือนกันให้ครบหกเส้นเลย <coughs> เราก็สอดแบบนี้นะคะเหมือนกันให้ครบทั้งหกเส้นเลย
ทีนี้เราก็ดึงจัดริบบิ้นนะคะ ให้กระชับเลย
พอกระชับดีแล้วเราก็จะพลิกกลับด้านขึ้นมาแบบนี้นะคะ เราก็จะมาทำตัวฝากระติบข้าวกันนะคะ ก็จะเริ่มจากเส้นไหนก่อนก็ได้ ให้เราจับริบบิ้นโค้งลงมาแบบนี้นะคะ แล้วก็จะเอามาวางด้านหน้าของเส้นที่สองนะคะ เราก็จะสอดตรงตรงกับเส้นที่สองเลย นี่นะคะ แบบนี้ แล้วก็ดึงนี่นะคะ จัดตรงนี้ให้เส้นริบบิ้นเท่ากัน แล้วก็ดึงแบบนี้นะคะ พอเท่ากันดีแล้วเราก็จะกดให้เป็นรอย นี่นะคะ เส้นเท่ากันแล้วก็กดให้เป็นรอยแบบนี้ นี่นะคะ ต่อมาเส้นที่สองก็จับโค้งเหมือนกัน แล้วก็มาวางด้านหน้าแบบนี้ แล้วก็สอด หน้าเส้นที่สองนะคะแบบนี้เลย นี่นะคะ แล้วก็ดึง จัดเส้นริบบิ้นตรงนี้ให้เท่ากันนะคะ กับเส้นข้างล่าง แล้วก็ดึงแบบนี้เลย นี่นะคะ อาจจะยากนิดนึงนะคะ แต่ว่าถ้าเราทำจริงนี่ ทำง่ายมากนะคะ นี่แบบนี้เลยเราก็ทำวนนะคะให้ครบทั้ง
หกเส้นเลย
นี่นะคะ แบบนี้ พอครบแล้วนะคะ ก็จะได้แบบนี้เลย ทีนี้นะคะ เราก็จะสอดอีกครั้งหนึ่ง สอดข้ามสองเส้นนะคะ นี่แบบนี้ ข้ามสองเส้นตรงนี้นะคะ เราก็ดึง แล้วก็เอาเส้นที่สองสอดข้ามสองเส้นเหมือนเดิม แบบนี้นะคะ สอดให้ครบทั้งหกเส้นเหมือนเดิมเลยนะคะ พอครบแล้วนะคะ ปลายริบบิ้นที่เหลือตรงนี้เราก็จะตัดก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะสอดเก็บ วิธีการตัดก็จะตัดให้เท่ากับตัวเส้นขอบตรงนี้นะคะ นี่ตรงรอยพับนะคะ ตัดตรงไปแบบนี้เลย อันนี้ก็ตัดตรงไปเลย แบบนี้นะคะ ตัดให้หมดทั้งหกเส้นตัดเสร็จเรียบร้อยนะคะ ทีนี้เราก็จะสอดเก็บ เราก็สอดเข้าไปในกลีบตรงนี้เลย นี่แบบนี้นะคะ
เราก็จะสอดแบบนี้นะคะเหมือนกันให้ครบทั้งหกเส้นเลย
เสร็จแล้วเรียบร้อยก็จะได้เป็นตัวกระติบข้าวแบบนี้นะคะ ทีนี้เราจะมาใส่ในส่วนของสายกระติบข้าวกันนะคะก็จะใช้เป็นดิ้นสีทองตัวนี้นะคะ ตัดความยาวอยู่ที่
หกนิ้ว
นะคะ ทีนี้เราก็จะมัดให้เป็นปมนะคะ ไว้หนึ่งด้าน แบบนี้นะคะ แล้วก็ด้านนี้ก็จะเอามาใส่ในรูเข็มนะคะ ตัวนี้จะเป็นเข็มก้นสีทอง ใส่ไปแบบนี้นะคะ ทีนี้นะคะเราก็จะสอดเข้าไป สอดตรงๆแบบนี้นะคะ แล้วก็เฉียงขึ้นด้านบนแบบนี้ นี่นะคะ แบบนี้เลย แล้วก็ดึง ตรงนี้ก็ กดนะคะให้เส้นดิ้นของเราเข้าไปด้านใน แบบนี้ นี่นะคะ ทีนี้นะคะเราก็จะกะ นี่นะคะก็คือมุมนี้ สอดลงไป แล้วก็กด นี่นะคะ นี่แบบนี้เลย แล้วก็ดึงเข็มออกมา เราก็จะดึงริบบิ้นนะคะ ประมาณนี้นะ นี่นะคะ เราก็ จำไว้แล้วก็ค่อยมัดนะคะ นี่ แล้วก็ตัด เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ กระติบข้าวของเรา นี่ทำไม่ยากเลยนะคะ อยากให้ลองทำตามกันดู ถ้าชอบลายนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่งไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆต่อไป สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย